สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เตยล้าแล้วนะครับเมติมกำลังล้ำลาวอนวอนอยู่นะครับ
บอเอ็มซีอยากให้ชาลินีแต่งหน้า
เตยลาเตยลา
เอาแบบนี้ลองดูพวกนี้เอาตาแบบเนี้ย จริง
มีแว่นตา
ๆไม่ลองเปลี่ยน
บอกพี่กายกันเลยเดี๋ยวเอ่ยแต่งให้มือเดียวมือเดียวเท่านั้นล่ะ
สไตล์ดู
จ้า
เดี๋ยวจะแต่งให้
มือแรงกันบ่
หลังเวที
มือแรงบ่สิแต่งให้
สิเป็นก้อยชาลินีเลยนะต้องตาแบวนะ
เลิศ เลิศอีหลี
ลอง เอาตาแบบนี้แหละ
เพราะว่าแต่งให้หลายคนแล้ว
จะเป็นโทนก้อยชาลินี่ไปเลย
แต่ว่าแต่งเธอเดียวว่าขี้ขานเพราะว่า
เอียบ่อาบน้ำเอีย
เย้ หนีดอก พูดอะไรละไม่เห็น
บ่แต่ว่า
อีหยัง
ถ้าน้องบ่มั่นใจว่าแต่งก็ได้
มากินเฮียไปเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่งเลย
ดีแล้วพี่ก้อยแต่งให้พี่ก้อยไม่เคยแต่งหน้าให้ใครเลยนะ
แต่งให้เอก
จริงๆ เออ
แต่งให้เอก
นานๆทีจะมี feel นี้
กินนี่ยังก็กินเฮียเท่
จากผู้ใดละบู
เออ เพราะบันเด็กน้อยเอาโลดเบิ่งเนี่ย
ไปดอก
เพราะว่า FC อันขอเขามาหลายว่าอยากให้ก้อยชาลินีแต่งหน้าให้น้อง
เดี๋ยวพามาเบิ่งคลิปพี่ก้อยแต่งหน้าให้ได้อค่ะเด้อ
มันแรงเด้อ
รอติดตามมือแรงรอติดตามมือแรง
จักมือใดเพราะว่าน้องบ่ว่างน้องบ่มาหาเอื้อยจักเทื่อแชทก็บ่ตอบ
อืม เออ บ่ค่อยตอบแชทดอกเพราะส่วนมากสิเล่นตั้งแต่ตอกแตก
ติ๊กแตก
เอออิหยังก็
ตอกแตก
เออโอ้ย TikTok โอ้ย
ติ๊กตอก
บ่อยากแต่งให้น้องเพราะว่าอยากแบบอยากให้น้องตาแบ๊วแหมอยากให้น้องตาแบ๊ว
เนาะ เออ
ลองเปลี่ยนสไตล์หวานๆดู
เพราะว่าน้องเป็น
เปลี่ยน
บอลน้อง
คนตา
สไตล์
เหยือแห้ง
น้องเป็นคน
ไปหลับบ๊ายบาย
ตาบ่มีสั่น
เดี๋ยวไปแต่งตัวง้อก่อน
นี่
แต่กับแบบว่าโดนเทื่อได้แต่งให้คนเพราะว่าเป็นคนบ่มักแต่งให้คน
แม่
ไปใส่งอกก่อนโอ้ไปใส่งอก
เพราะว่า เป็นคนแบบ
มันบ่คือหน้าเจ้าของเนาะ
แม่นมันบ่คือหน้าเจ้าของแหมแต่ว่า อยากลองแต่งว่า
ชีวิตแบบใด
แม่นมันสิเป็นคือจั่งเราแต่งบ่แม่น
มันสิคือเจ้าของบ่
ไปใส่หางก่อนเด้อจ้า
เอาใส่หางยังบ่นี่
เขาบอกให้ใส่หาง
ใส่หางอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ไปใส่พี่ไป
คือบ่
ตามผลงานเพลง
ไปเดี๋ยวโอ๊ยมันล่ำแล้วแล้ว
ลำลาเรียบร้อยแล้ว
แม่ แมลง แมลงสิไปค้ำเขื่อนแก้ว
ไปเฮ็ดหยัง
เออบ่แม่น
เอ้ยไปอุดรบุญบ่ไปอุดรนำกันติ
ไปสร้างคอม แม่นจ้ะ
แม่ไม่ล่าสุดไปค้ำเขื่อนแก้วบัดที่นี่ เฮ้อ
ไปนำกันแล้ว
ไปกับพ่อกันใช้สองคนโลด
พ่อกะใช้สิภาพไปจ้ะ
เออไปกับพ่อกันใช้สองคนโลด บ่วางให้เนาะกันกระเป๋าเพิ่นบ่วางเลยเนาะ ปวดโพ
ผู้ใดก็ได้ใส่หางให้แน่ ใครก็ได้ใส่หางให้หนูแน่
ไอ้
ไปแม่เจ้า
ไปฝากกันน้ำเนี่ยขอบคุณครับ อ๋อน้องอิงเตยลา
หิวน่ะ
มีบ่น้ำเปล่าอ่ะ น้ำก่อนบ่ต้องกินน้ำเย็นเด้อ
น้ำจ้า
ไม่ยังไม่ยอมแล้วหัวพ่อเลย
บ่คือเก่าแล้ว
แม่แก้ม
เออ มันนี่ว่าแมนบอลมุดผู้เดิม
ใส่รองเท้าได้ไปกินน้ำได้ไปกินน้ำเร็ว
กินน้ำ
มีบ่น้ำเปล่าน้ำเปล่าหนูอยู่ใส่
โอ้จ้า
เอา แก้มมีน้ำเปล่าบ่อยากกินน้ำเปล่า
ยังก่อนอยากกินน้ำ
อยากกินน้ำ
อันนี้ก่อนนั่นเดี๋ยว
เอาน้ำให้เพิ่นกินก่อนในคอแห้ง บ่ต้องเอาน้ำเย็นเด้อ น้องอุ๋งอิ๋งก็เตรียมขึ้นเวลาแล้วนะครับ ใส่สุดครับพี่น้องกำลังสิใส่สุดปล่อยใส่หางให้เพิ่นอยากใส่หางใส่หางก็ดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าก็อยากให้ใส่หางทุกชุดเลยพอเวลาเพิ่นย่างลงไปเอาติ๊บไปเอาหยังจังซี่มันสิได้โปกขาเพิ่นพร้อมเวลาเพิ่นนั่งลงรับติ๊บรับหยังครับ
ได้ละแม่
นี่
เอาลงเอากินมันเบิด
มาหน่อยเถอะน้ำก็ได้
มันเหลือซ้ำนี่
โอ้ย
ไม่ใช่ภาพแล้วหลอกรถ
เอากินเพราะมันบ่นะลูกกินเพราะ
เออ
เออนั่นแหละ
แต่มันเหียใส่เจ้าของจ้า เอาไป
อิ่มบ่ล่ะ
กินมันเบิดอิ่มบ่
อิ่มบ่เอาไว้หั่นเอาไปทิ่มถังขยะลูก
ไว้ในละเดี๋ยวอัน
ไม่เธออยู่ไสล่ะ
นี่
โอ้
ไม่ไง
โอ้กระตาไม่ติเนี่ย
ไม่ไงเธอ
แม่น ทั้งกระตาไม้ทั้งกระตาเงิน
กระตาไม่
<laughs>
ไม่ไงเธอกระตาบากไม่รับเตะ
ฝากโลก
เพลงที่สองตามมาแล้ว
ฝากโลก
มันเป็นหยังดอกมันมีสีอยู่พอแล้วบ่ต้องเติมแล้ว
บ่เป็นหยังดอก
เออ
ใส่คือเก่า
ไป
เม่มปากแม่เม่มเออนั่นแหละ
เออ
ไป
กระตาไปไว้ใส่จ้ะ
ขึ้นฟังพุ่นก็ได้ ไปฟังมันใกล้นี่ ไปฟังมันใกล้นี่ก็ได้
ไงละครกับตา
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ลมอย่าลมเด้ออย่าลมเด้อ
เชิบเชิบเชิบ จับหางน้ำในลูกไว้ตั้งสิบ่นั่น เอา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 แก้ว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  เอาแก้วเชิบ
ว่าอยากแล้ว
เชิบ
เกี่ยวมาเกี่ยวลูกเกี่ยวลูกพระเอกเกี่ยวพระเอกลูก
อยากไปเลย
เออ จับหางพ่อแม่องหญิงลูก ไปเอาน้องขึ้นไป เทิบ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 เนี่ย
จ้าหวานจ้า
เพลงที่สองผ่านไปเพลงที่สามตามมา เตยล่าแล้วครับเตยลาแล้วพร้อมเตยลากันทุกคนแล้วนะครับ พร้อมที่จะเตยลาแล้ว
ค่ะ
มันๆเฮงๆกันทุกคนนะครับนี่ ไอเกมมาแล้ว พร้อมพร้อม
ไอ้น้องก่อน
ครับ
เอาน้องใจจักหน่อยก่อนคลิปนี้มี
บอกเวลาจ้ะ
เครื่องนี้ไม่มีคลิปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่เก่ามุมเดิมครับพี่ลา พี่ลา ลา
อีหลากำลังฟ้อนอยู่
ลา พ่อขอไทยนะลาเดี๋ยวลงไปแล้วพ่อบ่ได้ไทยคนไทยหลายพ่อบ่มีสองเต่า
เดี๋ยวครับไปเตยลาก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ